สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านนะคะวันนี้เราจะพา เอฟ ซี ไปข้างนอกอีกแล้วนะคะ เอฟ ซี ไปโอ้ยก่อนจะไปนะ เอฟ ซี เรามาดูนะพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะคะ นี่นะคะบรรยากาศโคกหนองนาดีดีนะคะตอนนี้เช้า นะตู่นะคะ โอ้นะคะมาดูต้นปอเทืองนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ สดชื่นนะคะบรรยากาศสวยๆนะคะ นี่นะคะ สัญญาณบอกว่า หนาวแล้วนะคะหนาวแล้ว นี่นะคะ เช้านะคะอาทิตย์กำลังจะพ้น ต้นไม้แล้วนะคะสิ ถ้าเรามุมมองอีกมุมหนึ่งนะคะก็องค์ปู่ก็จะเป็นสีทองอร่ามนะคะฝั่งโน้นคงจะมีแดดส่ององค์ปู่นะคะ เอฟ ซี เช้านี้เราจะไปบ้านห้วยน้ำเที่ยงนะคะ นี่นะคะบรรยากาศ นี่ นี่นะคะไปเราต่อบ้านห้วยน้ำเที่ยงกันเลยนะคะตีจ้า ไป ต่อที่ห้วยน้ำแล้วเราจะผ่านบึงบัวด้วยนะคะตี เนี่ยค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะ พ้น พ้นยอดไม้นะคะตี อากาศดีดีนะคะไม่ร้อนไม่หนาวอากาศพอดีพอดีสวยนะคะตี นี่นะ สวยมากเลยนะคะตีจ๋า ตรงนี้เขาเกี่ยวข้าวกันหมดแล้วนะสิ ตอนที่ป้าไทยบ้านเคยมาถ่าย ข้าวนะคะตีตรงนี้เนาะ ก็อยู่ไม่ไกลที่องค์ปู่นะตีนี่นะ บรรยากาศสวยนะคะพา เอฟ ซี ชมบรรยากาศ กำลังเดินทางไป ร้านค้านะ ห้วยน้ำเที่ยงนะสิ เนี่ย ก็ถ้าทานพระใส่บาตรเราก็จะไป ใส่บาตรด้วยนะคะสิ เนี่ย หมอกลงนิดๆตอนที่กำลังขับรถเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองจะ หนาวหน่อยๆนะคะ ไปกันต่อนะคะพี่จ๋า ไปมุ่งหน้าห้วยน้ำเที่ยงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเจอสระบัวนะ นี่นะคะเราเจอดอกบัว
ไปกลับมาตอนไหน
เรากันชันอยู่ที่ร้านค้านะจี
เอาบ่ มีแต่ผู้ใดนอวะน่ะไปกับลูกวันนี้
โอ้ นี่รอใส่บาตรนะจี รอใส่บาตร
เอ้า ลุงแห้งเขาจะไปไหน
นี่นะคะวันพระก็จะมีดอกไม้เออ
แล้วทำไมเราไม่ไป
เออนี่นะ กลางหมู่บ้าน พระ
ต้น ด้วยเหรอ ถ้าอีกุ้งแห้งก็จะ บอกอันถ้าใส่ปูแรงตัวพร้อม
มีสายบัวด้วย นี่นะคะพี่เราจะใส่บาตร ด้วยกันวันพระนะคะพี่ คอยใส่บาตรด้วยกันนะคะ
อันนี้ลูกตรงนั้นมันเปียก ระวังตกดี เดี๋ยวเราไม่ลำแดง โอ้ระวังไม่ลำแดง
เอาว่าเป็นเด็กครับบอกเป็นกี่บาท
ไอ้เพิ่นว่าแค่นี้ก็เหมือนกัน ลงมือเพื่อ เนาะเพื่อเป็นคนไทย
ลูกก็ว่าท่านกินลูกมันอยู่ ค้า
มันก็ว่าแต่เรื่องพวกนี้เรื่องว่าแก้ออกไปให้เลย
แล้วอันที่เราเอา
ไม่คนคนไทยเนี่ยหรือว่าคนลงมือ คนไทยเนี่ยคนไทยกับไทยก็ต้องคนไทยเนี่ยเรา ภาวะยังมีคนทางใจหมดใจไป แห้งเยอะแต่เรื่องก้อนต้องทำให้ดี
ใส่เสร็จแล้วพระเขาก็ไปใส่ด้านนู้นต่อนะคะพี่
เดี๋ยวทำมือครับแดงมาเต็มแล้ว
นะคะ นะคะ ได้นะ เดี๋ยวเรา พระทางโน้นนะ เนี่ยไป พี่ปุ้ยเขาอยากให้ป้าที่บ้านมาถ่ายนะ เราก็จัดให้เลยนะ โอ้นี่นะ โอ้ ไปถ่ายนะ โอ้เย็นเลยจ้ะ อืม นะ อ่า สามัคคีไทย ปลื้มใจเนาะวันนี้วันพระนะคะสิ อืม อืม
เราไปข้างหน้าดีกว่า
นี่นะคะวันนี้วันพระ ชาวพุทธต้องออกมาใส่บาตรนะคะ นี่ติด อืม สาธุ
คนมามาหาเมื่อวาน ที่มันเอาตะกร้าไปไว้
นี่นะคะ
เราไม่ถึงว่าเสียรถ
อ่า